สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับขอเล่าต่อในตอนนี้นะครับผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยก็คงน่าจะชอบกันนะครับเพราะว่ามันคือเรื่องการเอาใจใส่ในสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละครับซึ่งมันจะทำให้ชีวิตครอบครัวของเรานะครับดียิ่งขึ้นได้ถ้าถามว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยใครละเอียดอ่อนกว่ากันครับก็แน่นอนนะครับต้องเป็นผู้หญิงถูกไหมครับจุดเล็กจุดน้อยของกระจุกกระจิกมากมายพวกเธอเนี่ยก็จะเก็บทุกเม็ดแหละครับดังนั้นนะครับสิ่งที่มีค่ามากที่สุดสำหรับผู้หญิงนะครับมันก็คือการมอบความรักถึงมันจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยมากๆนะครับแต่มันต่างสำคัญกับเธอนะครับทีนี้เนี่ยเราลองนึกกันดูนะครับว่าอะไรมันคือตัวแทนความรักกันบ้างล่ะก็คงจะมีเยอะแยะมากมายแหละครับที่เราเห็นกันแต่ผมขอยกตัวอย่างสักนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าสมัยก่อนเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีของเลิศหรูอะไรเครื่องหมายของความรักเนี่ยที่ง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นดอกไม้ถูกไหมครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยดอกไม้ก็ยังคงเป็นตัวแทนของความรักได้อยู่นะครับแต่เรานะครับก็ต่างมอบดอกไม้ให้กันส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันสำคัญสำคัญแหละครับแต่จะมีผู้ชายสักกี่คนครับที่เอาใจใส่ในสิ่งเล็กๆน้อยๆของผู้หญิงในวันปกติธรรมดาเนี่ยครับทำไมเราต้องรอคอยให้ถึงวันนั้นด้วยล่ะครับซึ่งของแบบนี้นะครับถ้าเราไม่ลองด้วยตัวเองเราก็ไม่รู้หรอกครับลองหาดอกไม้สักช่อนึงนะครับไปให้เธออาจจะเป็นวันพรุ่งนี้เลยก็ได้ เธออาจจะแปลกใจนะครับทีนี้อีกตัวอย่างนึงนะครับในกรณีที่เราอยู่ห่างกันมากๆเนี่ยแหละครับต่างคนก็ต่างอาจจะงานยุ่งนะครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ง่ายที่สุดซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำกันนะครับก็คือการโทรหาการวิดีโอคอลหามันอาจจะเป็นการแสดงความห่วงใยหรือไม่ก็เป็นการมอบรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็ควรพยายามเล่าหรือพยายามพูดในสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราในวันนี้เนี่ยมันมีความสุขนะครับคนที่เรารักเนี่ยก็จะได้มีความสุขไปกับเราไงครับไม่ใช่พร่ำบ่นถึงเรื่องที่ มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับอันนั้นไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะครับก็เอาเป็นว่าหลักสำคัญเลยนะครับก็คือว่าเราควรมองให้เห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับที่เขาเนี่ยสนใจและก็หมั่นเติมเต็มให้กันนะครับเพราะไม่เช่นนั้นนะครับเราอาจจะต้องใช้ชีวิตครอบครัวโดยปราศจากความสุขอย่างแน่นอนนะครับจริงๆแล้วนะครับมันไม่จำเป็นที่ใครจะเริ่มใส่ใจใครก่อนนะครับสิ่งที่เราควรทำเลยเนี่ยเราควรเริ่มที่ตัวเราเองก่อนครับอาจจะเริ่มใส่ใจตัวเราเองก่อนแต่อย่าลืมนะครับว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรานะครับมันผ่านแล้วมันก็ผ่านเลยนะครับมันอาจจะเป็นเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยเราอย่าได้รีรอหรือชักช้าเลยนะครับเพราะว่าการเอาใจใส่ใครสักคนนะครับมันก็ไม่ได้ยากมากนักนะครับมันก็เหมือนเราเอาใจใส่ตัวเราเองแหละครับเราเองยังสนใจตัวเราเองเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อใดนะครับที่เราทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับผู้อื่นทุกๆวันเนี่ยมันก็จะรวมกันเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้นั่นเองครับเมื่อถึงเวลานั้นนะครับชีวิตเราเองเนี่ยแหละครับมันก็จะดีขึ้นชีวิตครอบครัวเราก็จะดีขึ้นก็ขอสรุปง่ายๆเลยนะครับวันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนมากครับถ้าอยากให้ชีวิตคู่ของเรา หรือว่าชีวิตครอบครัวของเรานะครับเป็นไปในทางที่ดีเนี่ยเราก็ควรมอบความสุขให้กับเขาเหล่านั้นแล้วก็เอาใจใส่สิ่งเล็กๆน้อยๆของเขาให้มากๆนั่นแหละครับเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับมันคือสิ่งที่ทำให้เขานะครับมีความสุขที่สุดก็หวังว่าเรื่องนี้นะครับจะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำกันนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงสั้นๆแค่นี้นะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ